สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกระลิง ชาแนล นะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอนกที่เคยเลี้ยงในอดีตนะครับ มาให้ดูกัน ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นนก Golden Finch นั่นเองนะครับ หรือว่าเราเรียกกันว่านกฟินช์เจ็ดสีนั่นเอง ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยผมเคยเพาะอยู่ประมาณสักสี่คู่ครับ เริ่มจากสี่คู่ก่อน ซึ่งสี่คู่ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นนกเขียวทั้งหมดเลย เขียวหน้าแดง เขียวหน้าดำ เขียวหน้าส้มนะครับ อย่างในรูปนี้เนี่ยก็จะเป็นเขียวหน้าแดงตัวผู้นะ ตัวเมียก็น่ารู้สึกว่าจะเป็นเขียวหน้าดำ ซึ่งต้องบอกว่าไอ้กรงชุดนี้ให้ลูกเยอะมากๆเลยครับ คอกหนึ่งเนี่ยก็สี่ตัวบางทีก็ห้าตัวนะ ถือว่าสมบูรณ์มากๆเลยสำหรับพ่อแม่ของนกกรงชุดนี้ สำหรับอาหารนกฟินนะครับ หลักๆเลยที่ให้นะตอนนั้นก็จะเป็นอาหาร สิบสอง อย่างเมล็ดธัญพืชนะครับ ซึ่งก็เป็นของยี่ห้อเบเยอร์ซื้อมาเป็นกระสอบเลย ตอนนั้นรู้สึกว่ากระสอบละ พันสองร้อย ประมาณนี้มั้งผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วเรื่องราคานะครับ แล้วก็จะเสริมด้วยผักกาดนะฮะ แล้วก็ใบกะเพราประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีตะไคร้ตะไคร้สดนี่แหละ เอามาทุบนะครับ ให้กลิ่นมันออกแล้วก็โยนไปในกรง ก็ให้ประมาณนี้ แล้วก็มีให้เออเขาเรียกอะไรอ่ะ น้ำที่มันเป็นวิตามินบ้างนะครับ แต่ไม่ได้ให้บ่อยเดือนหนึ่งให้หนหนึ่งก็ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกรงนะครับ ก็เป็นตัวผู้น่าจะเป็นเขียวหน้าดำตัวเมียเป็นเขียวหน้าแดงนะครับ ถ้าเกิดจำไม่ผิดกรงนี้ก็ให้ลูกอยู่เหมือนกันนะ ซึ่งกรงนี้ก็ถือว่าเป็นนกที่ยังเขาเรียกอะไรอ่ะเพิ่งเพิ่งให้ลูกดีกว่า ยังเป็นนกหนุ่มสาวครับ เพิ่งโตมาก็เพิ่งให้ลูกได้คอกแรก ก็ถือว่าเป็นนกที่เขาเรียกอะไรอ่ะ ทนต่อสภาพแล้วก็ปรับอากาศปรับตัวได้ดี เออ ปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศได้ดีนะครับณตอนนั้น ซึ่งสมัยนั้นน่ะที่ผมเลี้ยงอ่ะ มีแต่คนบอกว่าฟินเจ็ดสีเนี่ยไม่ทนต่อสภาพอากาศ เราต้องเข้าใจตัวนกด้วยนะว่ามันชอบแบบไหน มันไม่ชอบอยู่ที่ลมโกรกพัดแรงตลอดเวลา ต้องมีอะไรบังนะครับ แต่ก็ไม่ใช่บังปิดหมดเลยนะ อย่างที่ผมเลี้ยงเนี่ยมันก็แค่มีหลังคาคลุมเท่านั้นเอง นอกนั้นผมก็เปิดหมดเลย จะเห็นว่าพื้นกรงเนี่ยก็มีการเสริมหญ้าขนให้มันไปด้วยนะครับสำหรับกรงนี้ นี่ก็จะเป็นลูกนกนะครับเพิ่งลงรังมาคุณจะเห็นมาว่าลำตัวมันสมบูรณ์นะ ตัวค่อนข้างจะมีโครงสร้างใหญ่นะครับ หน้าอกค่อนข้างที่จะเต็มแล้วก็นูนออกมา จะงอยปากเนี่ยไม่ได้ยาวนะครับ ก็ได้รูปนะ ส่วนหัวอาจจะเล็กไปนิดนึง ส่วนรูปนี้นะครับ หลังจากที่ผมเริ่มเลี้ยงแค่สี่คู่เนี่ย นกก็ทยอยออกลูกมากันเพียบเลยนะครับทำยังไงล่ะทีนี้ก็ต้องขยายโรงเรือนใช่ไหมครับ ผมก็เลยไปซื้อไม้นะครับ มาทำโรงเรือนเองนะ รูปนี้ก็คือทำด้านหน้าครับ ก็มีประตูเข้าออก เชื่อมาว่า เอ่อ เห็นแค่นี้ผมทำทีอ่ะ สองสามวันเลยนะ แล้วก็ทำอยู่คนเดียวด้วย ตอนนั้นยังไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะครับ ก็ต้องไปนั่งซื้ออุปกรณ์มาให้เสียตังค์อีก ไม่ว่าจะเป็นพวกเลื่อยไฟฟ้าเล็กๆนะครับ สว่าน แล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะ พวกน็อต บานพับอะไรต่างๆอย่างเงี้ย ไม้ก็ต้องไปซื้อเองหมด ก็ถือว่าสนุกดีเหมือนกันนะตอนนั้นนะครับทำโรงเรือนเองทั้งที่ก็ไม่เคยทำมาก่อนนะ ก็ยากเหมือนกันนะครับทำคนเดียวเองหมดทุกอย่างเลยเวลาเราจะเข้ามุมต่ออะไรอย่างเงี้ยมันทำคนเดียวมันก็ยากก็เลยต้องแบบ มันนานอะกว่าจะเสร็จ อันนี้ก็เป็นนกลงรังนะครับก็มีเชื้อจากพ่อแม่มาพ่อแม่สปิตเป็นสีฟ้านะครับก็เลยลูกนกมีสีฟ้าออกมาตัวหนึ่งก็ถือว่าโชคดีไปนะตอนนั้นได้สีฟ้า ส่วนนี้ก็เป็นลูกนกอีกคอกหนึ่งครับสำหรับอีกกรงหนึ่งก็ถือว่ากำลังใกล้ลงรังแล้วล่ะที่จริงมันก็ลงรังแล้วนะมุกมันหลุดอะไรหมดแล้วเนี่ยมุกที่ปากเนี่ยแต่ว่ามันยังกลับขึ้นไปนอนบนรังอยู่ ก็คอกนี้ถือว่าทั้งลูกนกแล้วก็พ่อแม่พันธุ์เนี่ยไม่ตื่นคนนะครับผมมีวิธีทำให้มันไม่ตื่น อันดับแรกเลยเนี่ยถ้าเกิดคุณจะเลี้ยงนกฟินช์เนี่ยคุณไม่อยากให้มันตื่นคุณจะต้องทำความเข้าใจกับมันก่อนครับว่ามันชอบลักษณะกรงการอยู่แบบไหนอันดับที่สองนะฮะคุณจะต้องเข้าไปเขาเรียกอะไรทำความสะอาดมันบ่อยๆนะครับอย่างที่ผมเลี้ยงมาเนี่ยทุกอาทิตย์เลยเนี่ยผมจะเปลี่ยนถาดรองขี้นกนะครับเอาหนังสือพิมพ์ปูถาดแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่แล้วก็เช็ดซี่โครงด้านล่างด้วยเพราะว่าซี่โครงด้านล่างเนี่ยที่เวลานกเหยียบเนี่ยมันก็จะมีขี้นกอยู่ใช่ไหมเราก็ต้องเช็ดไปนั่นแหละครับเวลานะตรงนั้นน่ะมันจะทำให้ตัวนกกับเราเนี่ยได้ทำความคุ้นเคยกันและอย่างหนึ่งทุกวันเนี่ยผมจะต้องมาเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนข้าวให้มันนะครับเราก็เอาล้วงมือเข้าไปในกรงบ่อยๆประมาณนี้แล้วก็เปิดรังดูไข่บ่อยๆนะครับแต่ก่อนแรกอันดับแรกก่อนจะเปิดรังดูไข่เนี่ย เราเคาะก่อนเคาะให้มันดังก๊อกก๊อกสองสามทีแล้วค่อยเปิดนะครับเราทำแบบนี้บ่อยๆเนี่ยนกมันจะจำได้ถึงเวลามันออกไข่อย่างเงี้ยแล้วเราไปเปิดดูมันจะไม่ตื่นเหมือนในรูปนี้นะ เนี่ยอย่างรูปอย่างเงี้ยผมไปเคาะรังเปิดออกมามันกำลังไข่อยู่มันก็ไม่ตื่นนะครับเพราะมันคุ้นชินกับเราแล้วเราก็ควรจะให้เวลากับมันบ้างนะครับบางทีเนี่ยไม่มีอะไรทำก็มายืนดูมันในกรงอะไรประมาณเนี้ยจับกรงเล่นนะครับถูนู่นถูนี่เล่นคือให้เวลากับมันบ่อยๆมันก็จะไม่ตื่นเราเวลามันมีลูกขึ้นมาเนี่ยเราเปิดดูลูกเนี่ยมันก็จะไม่ตื่นไม่คาบลูกทิ้ง เมื่อก่อนเนี้ยคนเลี้ยงเนี่ยชอบบอกเอ้ยนกฟิงเนี่ยคาบลูกทิ้งเวลามีลูกแล้วชอบคาบลูกทิ้งอันนั้นคุณไปรบกวนมันบ่อยๆนะครับซึ่งถ้าเกิดไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเนี่ยผมแนะนำเลยว่าเวลาคุณแขวนรังเนี่ยคุณมาเปิดรังบ่อยเลยอย่างผมเนี่ยเปิดรังเปิดรังแทบทุกวันก่อนจะเปิดเนี่ยก็เคาะก่อนให้มันคุ้นชินนะครับพอมันคุ้นชินกับเราแล้วเนี่ยมันก็ง่ายแล้วเวลามันออกไข่มามีลูกเรามาเคาะๆเปิดรังดูมันก็ไม่หนีไม่ตื่นไม่คาบลูกทิ้ง ส่วนนี้ผมเคยลงคลิปไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็เลยเอามาลงให้ดูใหม่อีกรอบนึง ก็เป็นลูกป้อนลูกนกฟินนะครับ ก็ดูดิ อย่างที่เห็นในรูปเลยนะ เป็นหนังอยู่เลย ผมทดลองเอามาป้อนอยู่นะครับ ก็โอเคนะ รอดด้วยสองตัวนี้ แต่แต่บอกไว้เลยว่า โอ้โห หนักเอาการเหลือเกิน ช่วงดึกๆเนี่ยร้องหิวร้องกินกันจังเลยนะครับ คือแบบแทบไม่ได้นอนเลยอ่ะ เป็นนกที่ตัวเล็กแต่กินบ่อยเหลือเกินนะ แต่เวลาเราป้อนเนี่ยอย่าไปป้อนเยอะนะครับ ค่อยๆป้อน ค่อยๆป้อน ดูไอ้ตรงกระเพาะพักมันอ่ะ ถ้าเกิดมันเริ่มแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ มันนูนๆขึ้นมาเริ่มแบบมีอาหารอยู่ในนั้นแล้วก็ไม่ต้องป้อนนะครับ แต่ไซส์นี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันยังเปราะบางกับสภาพอากาศอยู่ คุณต้องหาเป็นตู้อบนะครับ แล้วก็เปิดไฟให้มันตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย อย่างในรูปเนี่ยวิดีโอนี้ผมก็เปิดให้มันนะ อยู่ในตู้อบที่เป็นไม้สักนะ ก็เปิดให้มัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยสำหรับไฟ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของนก Golden Finch หรือว่านกฟินเจ็ดสีนะครับที่ผมเลี้ยงมาในสมัยนั้นก็ประมาณ สี่ ปีนิดๆนะครับที่ผ่านมาแล้ว ต้องบอกว่าถ้าเกิดเป็นนกสีเขียวพื้นๆแบบนี้ตอนนั้นก็ตกตัวเอ้ยตกคู่ละ พันสี่ พันห้าร้อย นะครับ ส่วนถ้าเป็นสีเหลืองสีฟ้านี่ก็จะแพงขึ้นไปอีก แต่ในสมัยนี้เนี่ยผมเห็นราคาสีเขียว ตกตัวละ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ ก็มีแล้วนะที่จตุจักรนะครับ ก็ถือว่าเป็นนกที่น่ารักนะครับ อีกชนิดหนึ่งแล้วก็น่าเลี้ยงด้วยสีสันสวยงามนะครับ แต่เวลาคุณเลี้ยงเนี่ยคุณก็ต้องศึกษาหาข้อมูลดีๆสำหรับนกชนิดนี้นะครับ บางทีมันเจอสภาพอากาศแปรปรวน หรือว่าละอองฝนลมแรง ก็อาจจะมีสิทธิ์ไม่รอดได้นะครับ ก็ต้องศึกษาให้ดี แต่ถ้าเกิดนกตัวไหนเนี่ยมันปรับสภาพอากาศได้แล้วเนี่ยโอเคมันก็แข็งแรงนะ ถ้าเกิดคุณไปเจอพ่อแม่พันธุ์ที่มันสมบูรณ์เนี่ยมันก็จะให้ลูกนะ บางทีคอกหนึ่งได้ ห้าหก ตัวก็มีนะครับ พวกนี้ไข่ไข่ง่ายนะ ถ้าเกิดไข่แล้วไข่ได้บ่อยด้วย แต่อย่าไปให้มันไข่บ่อยนะครับ ตัวเมียจะโทรมแล้วก็ไข่ติดก้นตายประมาณนี้ คุณจะต้องเสริมพวกแคลเซียมอะไรประมาณนี้ให้มันด้วยนะสำหรับตัวเมีย สำหรับตอนนั้นที่ผมเพาะเลี้ยงเนี่ย ปีนึงเนี่ยผมให้มันไข่แค่สองคอกเองนะ นอกนั้นผมก็ปล่อยบินไม่ให้มันไข่เอารังไข่ออกไปเลยนะครับ ถึงเวลาก็เอารังไข่มาแขวน ก็ประมาณนี้นะสำหรับนกฟินเจ็ดสี เดี๋ยวคลิปหน้าเอามาให้ดูอีกนะครับว่ามีนกอะไรที่ผมเคยเลี้ยงในสมัยก่อนนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ